สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมช่องกีฬาตะกร้อนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผม ก็จะพาทุกท่านมาซ้อมตะกร้อชายหาดนะครับ สำหรับวันนี้ก็เป็นวันที่2นะครับสำหรับผมนะครับ ในการซ้อมตะกร้อชายหาดนะครับ งานนี้ก็เป็นงานคัดกีฬาแห่งชาติภาค 5 นะครับ ที่จังหวัดลำพูนนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาทำคลิปให้ท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมได้ดู ว่าปัญหาในการเล่นชายหาดเนี่ยตรงเนี้ย ทักษะตรงไหนมันเล่นยากไหมเล่นยากหรือเล่นง่ายนะครับ มาหาปัญหาแล้วก็หาวิธีการซ้อมนะครับ มีเวลาไม่มากนะครับ ผมก็ จะขออนุญาตท่านผู้ชม เดี๋ยวไปใส่ ankle ใส่ถุงเท้าแล้วก็ท้ายคลิป ก็จะมาบอกนะครับว่า มันมีปัญหาตรงไหนแล้วก็เราจะต้องปรับและซ้อมยังไงบ้างอย่างนี้นะครับ ก็ไปติดตามรับชมกันครับ รวมซ้อมเสิร์ฟนะครับ ลงท้ายคอร์ดอยู่ โอ้ ยากเลย โอ้ยอย่างนี้ไม่ไหวดิ ถ้า ยืดแล้วนะ ยืดเรียบร้อยแล้วนะ ครับ ถนัดไหมหน้าตะข่าย เรายังไม่ชิน
นี่ไงลูกเก็บหยอดที่สำคัญ ทีลูกมาง่ายกลายเป็นลูกยากไป ใช่ไหม
ใช่
ลูกลอยมาง่ายๆเลย กลายเป็นลูกยาก ลูกดิ่งมาหาเราไม่ขึ้นเลย
ยากยาก
มันบังคับเฉพาะไม่อยู่ ตัวพอๆกัน ตัวร้ายเราเปิด นั่นแหละ
คือมันง่ายอ่ะ
บางทีอะ ว่าจะตกได้อยู่ว่ะ ตอนนี้ทำไมเป็นเทียบ ได้อยู่ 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 โอ้ ได้แล้วอย่างเงี้ยนะ เออเนี่ย
ลูกไม้ง่าย
เออไม่ใช่
ครับก็สำหรับปัญหาในการเล่น ตะกร้อชายหาดนะครับ เดี๋ยวผมจะไล่ไปตั้งแต่การเสิร์ฟนะครับการเสิร์ฟ ถ้าเสิร์ฟแปรล่าง ก็จะมีปัญหาคือลูกแปรเนี่ยแหละครับปัญหาลูกแปรเรา เพราะว่าถ้าเราใส่รองเท้ามันจะมีขอบครับบังคับตะกร้อไปได้ แต่ถ้าไม่ใส่มันจะหลุดไปเลย แต่ก็ถือว่าลูกแปรจะเป็นลูกที่ชัวร์ที่สุดนะครับ ในการเสิร์ฟ แล้วก็ลูกท็อปนะครับท็อปบนแปรบนนะครับ แปรบนนี่ก็จะมีปัญหา การถีบ จังหวะขึ้นมาเสิร์ฟนะครับ จะเหมือนหลังเท้าเลยนะครับแปรบนกับหลังเท้านี่เอาเป็นเคสเดียวกันเลยเพราะว่า ทรายมันจะยุบลง เวลาเสิร์ฟทรายจะยุบ ปุ๊บแล้วก็ทำให้แรงที่เราจะใช้ในการเสิร์ฟ มันก็หายไปนะครับเสียจังหวะไป นะครับจากที่เราจะเหวี่ยงเตะแล้วก็มันก็เสียจังหวะไป นะครับส่วน เกมการเปิด ก็ อย่าคิดว่ามันง่ายนะครับเกมเปิดทุกลูกเป็นลูกที่ยากหมดนะครับ บางทีเราคิดว่ามันง่ายแล้วก็ ชะล่าใจ หาจังหวะมัวแต่ คิดว่ามันง่ายนะครับจริงๆมันไม่ง่ายนะครับมันไม่มีลูกง่ายนะครับชายหาดนะครับเพราะว่าเป็นพื้นมันยุบนะครับดูจากพื้นทรายนะครับมันจะยุบลง ดูนะครับพื้นทราย มันยุบทำให้เสียจังหวะนะครับ แล้วก็เราล็อกไม่ได้ไม่มีขอบ นะครับ แปรข้างเท้าด้านในของเรามันไม่มีขอบเหมือนใส่รองเท้า นะครับ ส่วนปัญหาอย่างอื่น ก็ทุกอย่างมันอยู่ที่พื้นนะ ผมว่านะครับ แล้วก็พื้นฐานเราด้วยนะครับพื้นฐานดีก็โอเค control ลูกได้ ส่วนเกมรับเกมเปิดนะครับถ้าแบ่งหน้าที่กันได้ ก็จะดีมากนะครับมีตัวเปิดมีตัวชงนะครับ ถ้าเปิดแล้วชงเลยจะลำบากนะครับ ก็เห็นปัญหาแล้วนะครับก็ได้เห็นปัญหาได้ เก็บข้อมูลเก็บ ผมก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันในการเล่นนะครับก็มาซ้อมวันนี้วันที่2ก็ลูกเสิร์ฟก็ถ้าเสิร์ฟหลังเท้ามันก็ไม่ได้วงเหมือนเราเสิร์ฟในคอร์ตเหมือนเล่นพื้นปูนเล่นคอร์ตยาง ครับก็วงก็จะเปลี่ยนไปอีกนิดนึงเพื่อความชัวร์นะครับ เดี๋ยวก็ จะเอาไป ปรับปรุง จะเอาไปฝึกนะครับ แบบฝึกก็ มันก็มาทันทีนะครับเราเห็นปัญหาปุ๊บก็มาทันที นะครับว่าจะซ้อมยังไงแต่จะได้ผลไม่ได้ผลติดตามกันจนถึงแมตช์แข่งนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับก็ ผมก็จะ ซ้อมต่อนะครับ ขออนุญาตซ้อมต่อก็ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมอย่าลืม ติดตามและให้กำลังใจ กับผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ